Bring in the master.
สวัสดีครับอยู่กับพวกเรา ThxCom และผมไอซ์ ThxCom ครับ วันนี้ฮะจะนำเสนอช่วงใหม่นิดนึงเป็นการถามตอบปัญหานะครับเอาง่ายๆก็น่าจะเป็นภาษาที่บ้านๆแล้วกันเนาะ ตอบปัญหาภาษา ThxCom นะครับหรือจะเป็น ThxCom Talk หรือจะเอาเป็น Talk Talk ThxCom ไม่แน่ครับอีกหน่อยในแอป Talk Talk อาจจะเห็น ThxCom อาจจะเห็นผมไปนั่งบื้อๆนะครับถอดเสื้อผ้าเต้นโชว์ใน Talk Talk ก็เป็นได้ อ่ะเอาง่ายๆ ไอเดียนี้มันเกิดจากความคิดที่ว่า เวลามี inbox เข้ามาถามนะครับปัญหาเยอะแยะมากมายโคตรเยอะจริงๆทั้งในแฟนเพจของ ThxCom นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวของผมรวมไปถึงในกลุ่ม LINE ของ ThxCom ครับ เยอะมากจริงบางทีมันขี้เกียจพิมพ์ นะฮะขับรถขับลาอยู่หรือบางทีก็มีการช่วยกันตอบบ้างครับสำหรับใน ThxCom คลับกลุ่ม LINE นะฮะ คำตอบที่เพื่อนๆช่วยกันตอบดีครับขอบคุณมากจริงแต่บางคำตอบมันยังอาจแบบว่า ผิดเพี้ยนไปนิดนึง เอาอย่างนี้ครับเราก็เลยจัดการไปว่าเฮ้ย ทำแบบว่าอาทิตย์ละเทปดีกว่าเราจะไม่เล่าข่าวครับเราจะไม่มี IT News นะฮะแต่ผมจะทำเป็นแบบประมาณนี้แหละ ถามตอบเลยจะได้แบบเฮ้ยเอาให้แบบดูสดๆไปเลยนะครับเดี๋ยว เทปหนึ่งเราจะใช้สักประมาณ นะเนื้อหาเนี่ยจะมีสัก12นาทีแล้วกันน่าจะกำลังพอดีผมจะตอบคำถามแต่ละคำถามเนี่ยให้มันแบบว่าไปไวๆที่สุดนะครับเดี๋ยวผมเริ่มจาก แฟนเพจ ThxCom ก่อนนะครับ inbox อ่ะอันนี้นะครับล่าสุดสวัสดีครับ คือผมจะซื้อคอม60เครื่องมาเปิดร้านเกมนะครับเลยอยากสอบถามราคาบวกสเปคเครื่องครับ60เครื่อง นะฮะคุณต้องดูงบนิดหนึ่งว่าเครื่องต่อเครื่องเนี่ยคุณจะใช้งบเท่าไหร่ นะครับ 15,000 นะครับ 12,000 ไม่ควรจะรวมจออะไรประมาณนี้ก็น่าจะได้เป็น Pentium นะครับหรือจะเป็น i3 ตัวเล็กสุดได้ไหมโอ้โหเบียดฮะ เบียดนิดหนึ่งลองดูครับวางงบมาก่อนนะครับอย่าบอกแค่ว่าเอากี่เครื่องเอาสเปคของงบนิดหนึ่งบางทีเราจัดงบไปให้เฮ้ยถ้าเกิดผม i7 6700K 60 เครื่องเลยเอาไหมไม่เอาโอเคครับถัดมาฮะ พี่ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่จับ 980 Ti แต่ละค่ายมาไฟกันให้ดูได้ไหมครับ จริงๆแล้วทำได้ไหมทำได้ครับแต่บอกเลยว่า ThxCom อาจจะอยู่ได้ไม่นาน ถ้าเกิดจับมาไฟกันแล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยตัวนู้นแรงกว่าตัวนี้แรงกว่างานงอกสิครับนะครับก็เลยเอาเป็นว่าแยกเทปไปแล้วกัน อ่ะถัดมา อยากให้รีวิวเคสบ้างครับจะพอมีโอกาสไหม มีครับจริงๆเคสเนี่ยเยอะมากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้ผมไปเดินจิ้มเลือกเลยว่า เอาตัวนี้มารีวิวให้ดูดีไหมมันก็จะกลายเป็นว่าลำเอียง ผมรอเจ้าของแบรนด์เขาส่งมาดีกว่านะฮะก็ค่อยๆไล่กันว่าไป ถัดมาครับโอ้โหไปอย่างรวดเร็วฮะได้ไปแล้วครับ3คำถาม4คำถามนะฮะ อ่ะชุดน้ำเปิดหาซื้อได้ที่ไหนครับพี่ ชุดน้ำเปิดตอนนี้ในบ้านเรา มีอยู่หลายแบรนด์อยู่ครับ เป็นร้านที่นำเข้าเข้ามาหรือว่าจะเป็นคนที่นำเข้าเข้ามาเองก็มีเยอะอยู่ นะฮะ มีทั้ง EK XSPC มีอะไรอีกนะ Aqua โอ้โหมีเยอะครับโอ้เยอะจริงๆถ้าเกิดที่ผมรู้จักนะฮะก็มี Madness ลองดูครับร้านนี้ดังอยู่ ราคาไม่แรงด้วยของเพียบของเต็ม นะถัดมาครับ อยากสอบถามว่าเคสของ Fantech สามารถหาซื้อได้ทางไหนบ้าง ผมยังไม่ทราบนะยังไม่เห็นจริงๆนะฮะแล้วก็ถัดมาครับอีกนิดนึง ตรง ThxCom ขับแล้วกันครับในกลุ่มไลน์ อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายคน นะฮะ บอร์ด H170 Pro Gaming มัน max นะความเร็ว bus ของแรมนะครับมัน max ที่ 2133 เมกะเฮิรตซ์หรอครับพี่ ใช่ครับ โดยส่วนใหญ่เมนบอร์ดชิปเซ็ต H170 จะ มีแรม bus สูงสุดนะครับที่สามารถใส่ได้นะคือ 2133 แต่ต้องดูด้วยนะครับ H170 บางรุ่นบางยี่ห้อมันได้แค่ 1866 เมกะเฮิรตซ์ ต้องดูให้ดีแล้วก็เป็นคำถามต่อเนื่องมาเลยผมควรจะซื้อแรม 2133 ใส่หรือว่าจะซื้อสูงกว่าหรือซื้อ bus ต่ำกว่า นะฮะอันนี้ผมแนะนำให้ดูเป็นตัว 2133 นี่แหละแต่หายี่ห้อที่หรือว่ารุ่นที่มี CL ต่ำสุดๆนะครับ 2133 ส่วนใหญ่ก็จะเป็น CL 14 13 บ้างมายี่ห้อ นะครับอันนี้พูดถึง DDR4 นะ โอเคก็ ถ้าเป็น4คูณ2กิกก็ถูกแล้วครับ 2,000 กว่าบาทก็มีละ นะ 3,000 นิดๆอะไรเงี้ยถ้าเป็น8คูณ2ก็จะอยู่ประมาณ โอ้โหมันต่างกันไม่มากประมาณ 4,000 กว่าบาท นะครับหรือไม่ถึงอะลองดูฮะลองหาดีๆนะครับหลายยี่ห้อครับมีให้เลือกเยอะ ถัดมา ไปอย่างรวดเร็ว นะครับเล่นเกมค่าย Garena ลง Windows ตัวไหนดีครับนะได้หมดทุกตัวครับลองดูครับคุณสะดวก Windows ตัวไหน ถ้าเกิดล่าสุดก็จะเป็น 10 เดี๋ยวนี้ยังมีคนกลัวอยู่ครับสำหรับ Windows 10 ยังไม่กล้าเล่นแต่ผมว่ามันโอเคแล้วนะ ฮะไดเวอร์อัปเดตกันแบบ บางทีวันต่อวันน่ะของใหม่ออกมามันหาเจอเลย อ่ะมาดู inbox ส่วนตัวกันบ้าง ไปโคตรไว เยอะครับเยอะเยอะ พี่ครับ รถพี่ทำอะไรมาบ้างอ๋อนี่ไม่เกี่ยวเลย ถัดมาฮะ เล่นโน้ตบุ๊กตัวไหนดีงบ 25,000 ระหว่าง Lenovo กับ Dell พี่คิดว่าไงครับ Dell ตัว 25,000 ก็มีเยอะประมาณ โอ้โหเยอะครับเยอะจริงๆแต่ที่ตัวเด็ดๆดีๆมันจะมีตัวที่เป็น14 นิ้วหรือ13 กว่านี่แหละผมจำไม่ถูกละนะฮะ จะได้เป็น CPU i7 6 ซีรีส์6และ 6U ลองดูครับมีอยู่ตัวหนึ่งสำหรับ Lenovo ก็มีอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันเป็น IP 500 อะไรสักอย่างนะครับอันนั้นก็อยู่มันประมาณนี้แหละงบ 25,000 ได้อยู่ นะครับลองดูครับมีการ์ดจอแยก เป็น GT 940 950 อะไรประมาณนี้ลองไล่ดู นะครับถ้าเกิดไม่ติดที่ยี่ห้อนะฮะลองดูครับ Acer ASUS HP อะไรก็มีให้เลือกเยอะ นะฮะอ่ะกลับมาครับที่ ThxCom ครับ Inbox Driver การ์ดจอบนโน้ตบุ๊กครับพี่ HD 4400 หา driver ได้ที่ไหน เข้าเว็บ Intel เลยครับ มีให้โหลดเลยฮะฟรีๆด้วย แล้วก็ง่ายด้วยปรับแต่งเล่นง่ายๆนะโอ้โหเยอะครับไปกี่คำถามแล้วเนี่ย พี่ครับจัดคอมสเปค 5-6 หมื่นให้หน่อย โอ้โหบานตะไทยครับ ขอเป็น 980 Ti ด้วยนะครับในงบนี้รวมจอ980 Ti ตัวหนึ่งเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ 25,000 บวก งบ 50,000 ถึง 60,000 รวมจอหายไปแล้วครึ่งหนึ่งจอตีสัก10,000นะครับหายไปแล้ว 35,000 เราเหลืองบประมาณสัก 25,000 โอ้โหเบียดครับเอามาให้ผมอีกสัก 30,000 ครับ เป็น 90,000 ครับเดี๋ยวจัดให้เต็มเหนียวเลย มีอีกครับมีอีก เยอะฮะ จากคุณบัวขาวบัญชาเมฆ เห็นชื่อแล้วไม่อยากจะตอบเสียว ถ้าตอบผิด งามไส้ ไปเลยครับครับ <laughs> อ่ะ พี่ครับผมใส่แรม Single Channel ไป2ตัว แต่จะซื้อ Dual Channel มาใส่อีก2จะมีปัญหาอะไรไหมครับ จริงๆแล้วมันใส่ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้มันวิ่งค่าเดียวกัน ถ้าเกิดเราจะเปิด XMP คงไม่ได้ฮะมีปัญหาอาจจะบูตไม่ติดหรือว่าอาจจะใช้งานได้ไม่เสถียรอาจจะแบบไม่นิ่งนะครับใช้ไปอาจจะหน่วงบ้างอะไรบ้างอันนี้เป็นอีกหนึ่งปัญหาหนึ่งที่หลายๆคนเวลาซื้อแรมใส่ทีละแถวเพื่อที่จะทำ Dual Channel กัน นะครับค่า XMP มันไม่ตรงกันค่า bus ค่า CL ไม่ตรงกันมันจะดึงกันครับ หน่วง bandwidth มันจะพา นะครับดีที่สุดคือเวลาซื้อพร้อมกันดีกว่า นะครับเป็น Dual Channel Kit ของเขาเป็น 4x2 8x2 อะไรแบบนี้อย่าพยายามซื้อ เหมือนว่า4 กิกก่อนแถวหนึ่งแล้วก็เอา4 กิกมาใส่ใหม่ นะครับต่อให้มันเป็นสเปคเดียวกัน bus เดียวกัน CL เดียวกันบางทีมันก็ไม่นิ่งไม่รู้ทำไมเหมือนกันอันนี้มันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นมานานแล้วแล้วก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับอ่ะต่อมาครับ เยอะจริงๆฮะ โอ้โห เยอะฮะเยอะ ค่อยๆไปนะครับใจเย็น พี่ครับสั่งซื้อการ์ดจอเว็บไหนดีครับ ถ้าตอนนี้การสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์บริการออนไลน์ นะครับเห็นดีๆก็มีอยู่หนึ่งที่ JB นะฮะตัดลงมาอีกครับตัดลงมาอีกมาลงมาครับผม ต้องขอบคุณคำถามเหล่านี้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ ทำให้เราได้เฮ้ยรู้ว่าเฮ้ยมีคนที่ยังไม่รู้อะไรอีกเยอะแล้วก็เราจะได้ไกด์แนวทางให้ถูกว่าเฮ้ยเราจะบอกอะไรยังไง อ่ะอันนี้เป็นคำถามที่ส่วนใหญ่ถามกันเข้ามาแบบว่าเยอะเหมือนกัน บอกสเปคเรามา แล้วก็บอกว่าแล้วก็ถามว่า power supply ไซส์นี้ พอไหมใช้ได้ไหม นะครับ 6700K Z170A Gaming M5 นะครับแล้วก็การ์ดจอ 970 RAM Corsair DDR4 8x2 กิก นะครับ Hard Disk 1 T 1 ลูก แล้วก็ SSD 240 กิก 1 ลูก ชุดน้ำ H100i GTX อีก 1 ลูก แล้วก็ไฟ RGB บ้างนิดหน่อยนะครับถามว่า Corsair RM 750 วัตต์พอไหม พอครับ System นี้เนี่ยจากประสบการณ์แล้วมันจะใช้ไฟใช้กำลังไฟหน่วยวัตต์เนี่ยอยู่ประมาณ ราวๆ 400-500 วัตต์นะครับไม่ข้ามนี้ ถ้าเกิดใส่ไฟเข้าไปเยอะหน่อยมันก็กินเพิ่มอีกทีละนิดทีละนิด10 กว่าวัตต์10 กว่าวัตต์ประมาณนี้750 วัตต์พอครับพอเลย นะฮะ อ่ะพี่ไอ้ครับตอนนี้ยังพอหาซื้อ Windows 7 แท้ได้ที่ไหนไหมครับ นะฮะมีครับ Windows 7 แท้ตอนนี้โอ้โหลองเดินตามพันทิปตามที่ไหนก็ได้ครับเยอะฮะร้านชั้นนำยังมีอยู่เยอะครับคุณจะเอาตัวไหนอะนะ Ultimate Professional Home Edition นะครับ Education มาหมดครับยังมีอยู่ครับแต่ถ้าให้ดีนะฮะถ้าไม่ติดเรื่องของ งบประมาณนะครับกระโดดเป็น10เลยดีกว่า แนะนำจริง นะครับ โอ้โหพี่ครับแนะนำเคสราคาไม่เกิน 3,000 หน่อยบานครับบานไทยเลยครับ แนะนำไม่ถูกนะครับอันนี้ 3,000 นี่ได้แบบว่า ฝาใส นะครับฝาข้างใหญ่ๆแล้วก็ไอตัว tray ที่เอาไว้ใส่ฮาร์ดดิสก์ SSD อะไรพวกเนี้ยคุณถอดได้เลยนะ บางรุ่นมันถอดไม่ได้นะครับสำหรับตัวถูกๆพันกว่าบาท 2,000 ยังถอดไม่ได้สำหรับ tray ใส่ฮาร์ดดิสก์แต่ถ้าเป็นราคาสัก 3,000 นะครับ 2,800 2,900 มีครับมีตั้งแต่ 2,500 แล้วจริง ต้องค่อยๆลองหา เยอะจริงครับอ่ะกลับมาที่ส่วนตัวของผมบ้าง โอ้โห เยอะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไง ว่ามันเยอะขนาดไหน วันหนึ่งเราจะรับ inbox เข้า มาถามปัญหาเนี่ย ประมาณสัก 20 รายได้นะครับ20 คำถามได้ อันนี้ก็น่าจะใกล้เคียงแล้ว นะครับก็ตามนี้แล้วกันอันนี้เป็นคำถามเก่าๆที่เราไล่ตอบไปหมดแล้วนะครับก็ขอบคุณด้วยสำหรับคนที่ ส่งคำถามเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแถมให้ปิดท้ายนิดนึงครับ จาก ThxCom คลับ โอ้โหเย็นตาโฟร้านนี้อร่อยมากเลยครับพี่ลองไปกินหรือยังยังครับ มาเรื่อยฮะ ใครมีแรม DDR2 ใครมีแหล่งซื้อแรม DDR2 ขายบ้าง ใครมีแหล่งซื้อแรม DDR2 ขายบ้างอ๋อหาซื้อแรม DDR2 ได้ที่ไหน ตอนนี้น่าจะเป็นมือ2นะครับ ถ้าไซส์1กิกน่าจะอยู่สัก300ได้มั้ง นะฮะต่อแถวนะไซส์2กิกก็น่าจะอยู่สัก500ได้มั้ง นะครับราวๆนี้ ลองดูให้ดีครับเวลาการที่เราจะไปซื้อแรมมือ2นะฮะดูหน้า contact มันก่อนหน้าสัมผัสคราบตะกันเยอะไหมบางทีถูยางลบมาจนหน้า contact มันบางแล้ว เสียบติดมั่งไม่ติดมั่ง นะครับเพราะว่าตัวสล็อต DDR2 เองมันก็เก่าแล้วแหละเราชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกชักเข้าชักออกบ่อยๆเสียบขึ้นเสียบลงเสียบเข้าเสียบออกบ่อยๆเนี่ย บางทีมันทำให้สล็อตมันห่าง นะฮะอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติจริงเวลาเรายัดขึ้นยัดลงยัดขึ้นยัดลงนะครับมันจะทำให้ สล็อตมันห่างพอสล็อตมันห่างปุ๊บเราเสียบลงไปเนี่ย มันจะไม่แน่น นะครับพอไม่แน่นปุ๊บมันก็เกิดการแบบเฮ้ยไม่ได้ feel มันไม่รู้สึกอะไรเหมือนกันครับแรมก็ไม่ติด ไม่ได้เกี่ยวเลยแบบคนละเรื่องกันเลย นะฮะ อ่ะ สั่งซื้อเสื้อได้ที่ไหนครับพี่ เสื้อ ThxCom นะครับอันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่าเสื้อ ThxCom ยังพอมีอยู่บ้างครับจะเหลือไซส์ M กับไซส์ free size ที่เป็น M นะมันจะเป็น M ไซส์บ้านเราเนี่ยแหละแล้วก็จะเป็น free size ใหญ่กว่า M นิดนึงแต่ไม่ถึงกับ L นะครับ L หมด XL หมด XXL หมดนะครับ inbox เข้ามาเลยครับตอนนี้เราลดราคาอยู่ด้วยนะครับขายไม่แพงจริงๆเหลือไม่เยอะครับเหลือประมาณ400กว่าตัว สั่งได้ฮะสั่งได้จริง อ่ะอีกหนึ่งอย่างครับ GTX 960 4 GB Power 550 วัตต์ไหวไหมครับ ถ้าเป็น 550 วัตต์ให้ดูที่ แหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์นะฮะแหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์เนี่ยอยากให้ดูกระแสตัว I นะครับ ให้ได้สัก 20 กว่าแอมป์ขึ้นไป 30 แอมป์โดยประมาณ นะครับพอฮะสเปค 550 วัตต์เนี่ยของ power supply เนี่ยรับได้ถึง GTX 970 นะ ทั้งนี้ทั้งนั้น system ในเครื่องทั้งหมด ฮาร์ดดิสก์อย่าไปเยอะมากนะครับถึงจะรับไหวฮาร์ดดิสก์นี่ตัวกินไฟพอสมควรเลยเหมือนกัน นะฮะอ่ะ โอ้โห ไม่รู้จะเลือกอันไหนละ อ่ะโอเค เทปนี้ เรียกน้ำย่อยครับ น้ำจิ้มก่อนอยากรู้อะไรเหมือนเดิมครับ inbox เข้ามาถามได้หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้ลิงก์ YouTube เทปนี้ก็ได้ ขออนุญาตยังไม่ตอบเดี๋ยวภายใน1อาทิตย์จะรวบรวมมาแล้วก็มาพูดให้ฟังแบบนี้มันน่าจะเคลียร์กว่าการพิมพ์เพราะบางทีการพิมพ์มันไม่ได้ feel นะครับแล้วต่อไปบางทีอาจจะแบบไม่ชัดเจน นะครับเอาตามนี้ดีกว่าอยากรู้อะไรครับถามเข้ามาแล้วเดี๋ยว1อาทิตย์เอารวบรวมปึ้งทีเดียว เอาง่ายๆสั้นๆแบบนี้ฝากไว้ด้วย นะครับตอบคำถามภาษา ThxCom ตอบปัญหาภาษา ThxCom โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆเจ้าด้วยครับที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เริ่มถึงวันนี้ และสุดท้ายนี้ครับ ขอบคุณ Apple นะครับที่ออกตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆทำให้เราต้องไปซื้อมาไม่ได้ให้ ไปซื้อมาแล้วก็มาวางแบบนี้ สุดท้ายจริงๆครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ